ครับพี่น้องครับอ่านี่ต้นเกล็ดลินนะครับ ต้นเกล็ดลินใหญ่นะครับ เกล็ดลินมังกรครับเพิ่นเอิ้น อยู่บ้านครับงามๆแบบนี้ใส่น้ำบุญกฐินนะครับ เวลามันแก่นะครับเนี่ยดอกมันสีรวงเสียบเนี่ย เนี่ยเบี้ยน้อยหน่อยมันแบบเต็มอยู่บ้าน แม่นบ่แบบนี้ เบี้ยน้อยมาครับเนี่ยต้นนี้ ถ้าเขาขายกันก็สิโอ้ เพิ่นว่าเบี้ยละห้าสิบบาทบ่ครับอันนี้ก็บ่แน่ใจกันนะครับ เนี่ยแม่นบ่แบบ มันหลวงลงมานะครับ นี่เป็นต้นหนึ่งเก็บไว้ แล้วผู้ใดอยากได้นะครับ งามๆสิเบี้ยสิ บ่ขายนะครับอยากได้มาเอาอยู่บ้านแล้วมาขุดเอาเลยครับเนี่ยมาจิ้มเอาไปปลูกได้เลยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับต้น อ่า อย่างผมก็ลืมละ ไปเดี๋ยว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 ไปเบิ่งครับต้นยัง นี่ครับ พอตาเห็นต้นนึกได้ทันทีเลย คุณทึ่งคุณเทืองนะครับหรือพญาพญากาศักนะครับ ใบเนี่ยร่างการงานสร้างครับ ใบนี้ห่วย เปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบได้ดีนะ เปรียบเทียบแบบใหญ่ผุด คือว่าเฮ็ด เฮ็ดเป็นผ้าอ้อมนะครับ คุณทึ่งคุณเทือง แพทย์ผ้าอ้อม พอโตได้เลยครับ อันนี้ก็เบี้ยหลายครับแต่ว่าเบี้ยนี่ ผมจับวานนั่นเวลามันแก่มาเนี่ยผมจับตัวนี้วานในมันหวานนะหัวบานแล้วมันขึ้น อยู่มุมแต่ละมุมก็มีหัวบานเต็มเลย ลูกสุกมาที่ออกออกดำๆกินได้ครับกินได้ เดี๋ยวมาพาไปเบิ่งเบี้ยหน่อยมันไป เนี่ยครับ มีเบี้ยมันนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามสามต้น แล้วอยู่คนครับนี่นี่อีกต้นหนึ่ง แล้วมันกระจายครับกระจายกันอยู่ทั่วไปเพราะว่า ในมันสุกมาผมวานไปทั่วบ้านนะครับ อยู่หน้าบ้านก็หลายนะครับหน้าบ้านก็หลาย เบี้ยนี่ รู้สึกว่าสิ มีอยู่แต่ว่ากสิกสิจำกัดนิดนึงนะครับน่าจะบ่เกินยี่สิบต้นครับเบี้ยเบี้ยของตัวนี้ ตัวถ้าเป็นของเกตลินนี่หลายครับเกตลินนี่หลาย ได้ได้ได้อยากได้ได้เด้อมา พูดดอกหรือมาจิ้มเอาอยู่บ้านได้ครับบ๊ายบาย